เพียง 299 บาทนะครับก็จะมีวัตถุมงคลนะครับ รู้สึกจะเป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับ มอบให้กับผู้ที่เป็น เจ้าภาพจองพระไตรเนาะ299นะครับขอเรียนเชิญ ด้านบนศาลาได้เลยนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับอยากบูชาพระไตรนะครับ ในกฐินในปีนี้นะครับ
อ้าวทีนี้นะคะอ้าวมาแล้วนั่นคุณจะ ประกาศหาแม่
ถือดีๆมันสิเหีย
แม่ชื่ออะไรจ๊ะ อ่ะ ถ้าใดอันลูกหายเนาะ <laughs> มางานกฐินแล้วลูกใครหายนะลูกใครหายหรือว่าหลงจากลูกนะจ๊ะก็มาดูที่หน้าศาลาการประเรียน คุณพี่สมัย ลงไปเลยเอายังจ้ะนั่น บอกผู้ใหญ่เลยนะจ๊ะคุณพี่สมัยเผือดนอก อนุโมทนาสาธุ คุณพิสมัย
ลูกสาวใครนะครับ รู้สึกจะไป เอาโรงทานอยู่หรือเปล่านะครับลืมลูกสาวนะครับมารับนะครับมารับลูกท่านด้วยนะครับตรง ด้านหน้าศาลาเนาะ นะครับ ลูกบองหรือเปล่า <laughs> นะครับ ดูด้วยนะเพราะว่าเด็กก็ยังเล็กนะ บางทีปล่อยทิ้งไว้นะครับ ลูกหลานใครนะครับ มารับเอา ลูกด้วยนะครับหน้าศาลาเนาะ นะครับ
ได้เลยค่ะได้เลยอันนี้ได้เลยค่ะ
ลูกต่างชาติหรือเปล่า
ช้อนอยู่นะ
น่าจะห่วง โรงทานอยู่หรือเปล่านะครับ ดูด้วยนะครับดูด้วยนะช่วยกันนะครับลูกหลานใครนะครับมารับเอาเด็กด้วยนะครับ ด้านหน้าศาลานะครับ
ครับก็ขอกราบเรียนเชิญผู้มีจิตศรัทธา ที่เดินทางมาถึงวัดคลองแก่ของเราแล้วนะ
ขนมจีนแซ่บแซ่บนะเฮ้ย
จ๊ะ ท่านใดที่จองไว้ใช่ไหมจ๊ะที่จองไว้พระไตร เขียนชื่อไว้แล้วลูกเดี๋ยว เขียนชื่อไว้แล้วของแม่อุดมศรีนาแค
ของอันไหนมันห่อ
สามไตนะจ๊ะสามไต ของคุณแม่อุดมศรีนาแคสามไต นะจ๊ะ ของคุณจ่าปอนเนาะคุณจ่าปอนแล้วคุณน้องฟ้าอีกไตหนึ่งต่างหากเนาะจองอาจารย์ มาแล้วนะครับเราก็มาแล้ว สำหรับท่านผู้มีจิตศรัทธาทุกท่านเมื่อเดินทางมาถึงแล้วนะฮะก็ขึ้นมาบนศาลาการประเรียน
หยิบได้เลยค่ะหยิบได้เลย
มาจับจอง เอาว่าผู้ใหญ่จอย ลงผู้ใหญ่ศรีนวลพุทธหอม <coughs> นะจ๊ะอีกหนึ่งไต ผู้ใหญ่ศรีนวลพุทธหอมอีกหนึ่งไตขออนุโมทนาสาธุกับญาติพี่ฮะ ฝากไว้นี้ก่อนได้จ้ะฝากไว้นี้ก่อนเดี๋ยวถึงเวลาเนาะถึงเวลาเราถึงมาเอากันก็ได้ ถึงมาเอาหรือว่าจะเอา
ขอบคุณค่ะ
จ้ะ อ่ะอันนี้เขียนชื่อไว้แล้วคุณสุอันนะ ดารัก ดารัตดารัต ศิรักศิริรัก นั่นแหละนั่นแหละศิริรักนะจ๊ะ คุณจ๋าคุณหมอคุณครูอุบล นะจ๊ะ เอาแล้วก่อนเดี๋ยวก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวก่อน
มาแล้วเจ๊ลูกค้ามาแล้ว
เดี๋ยวผู้ใหญ่เขียนคุณครูอุบลแสนสุด เนาะ
ของฉันจะหมดที่หลังเขา
ครับก็มาแล้วนะครับขึ้นสู่ศาลาการประเรียนวัดเกาะแก่ของเรา มาจับจองเป็นเจ้าของพระไตรนะจ๊ะคนไหน เนาะท่านใดที่ไม่มี ลูกชายไม่มีลูกสาวนะ ถามว่าการบูชาพระไตรนั้น ได้บุญอะไร เนาะ ก็จะขอบอกกับทุกท่านที่มีจิตศรัทธาทุกท่านนะครับที่เดินทางมา ทำบุญกฐินสามัคคีวันนี้นะ การบูชาพระไตรการถวายพระไตรนั้น นะครับ มีบุญอันยิ่งใหญ่นะครับเป็นบุญตกเป็นบุญมหากุศล นะครับเท่ากับท่านได้บวช พระหนึ่งองค์หรือบวชลูกหนึ่งคนนะครับการถวายพระไตรในวันนี้การบูชาพระไตรของเรานั้นมีจำกัดนะจ๊ะมีจำกัดท่านใดมาถึงแล้วหรือเจ้าภาพสังฆฐินท่านใด มีความ พระไตรจีวร นะจ๊ะก็ขอเรียนเชิญขอเรียนเชิญคุณแม่สมทรง
เห็นไหมธงไม้นี่สวยมาก
คุณพ่อนั่นมาอีกแล้วหนึ่งไตรหรือว่า
เก็บง่ายใช่ไหม
<laughs> สาธุอ้าวคุณแม่โอบดัดไทยสงสองไตร
อันนี้ก็จะมีคนในหมู่บ้านที่จะกินแบบนี้
บอก เอานโมอาได้ สวัสดีสวัสดีคุณเจครับสวัสดีคุณพ่อตื่นเนาะเอามาถึงแล้ว มาร่วมกันเป็นเจ้าภาพผ้าไตร จีวรด้วยกันวันนี้นะวันนี้เป็นกฐินสามัคคีเป็นบุญใหญ่เป็นบุญมหากุศล
ว่ายังไงนะ ขนมจีนเป็นยังไงขนมจีนอ่ะ
เป็นบุญตกนะครับเป็นบุญตกที่วัดเรานะครับ วัดของแก่ของเรา คุณแม่สมทรงเนาะบำบัดโศกผู้ใหญ่จ๋า
ขาไก่เด็กมันชอบกินว่ะ
ว่าอยู่
เดี๋ยวก่อนพักก่อนให้คนซาก่อน
เพราะมันมีฝาปิดจริง
มันห่อไม่ได้นะ
คุณแม่ผู้ใหญ่จดคุณแม่สมทรง บำบัดโศกนะจ๊ะหนึ่งใจ500 บาททำบุญ ด้วยกันนะจ๊ะคุณแม่ขออนุโมทนาสาธุกับคุณแม่ นะจ๊ะ ให้ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าให้มีนะจ๊ะ บำบัดโศกคุณแม่สมทรง
อันนี้ป้าอ้อยต้อง พากย์เอาเนาะจ้า เพราะว่า มีเสียงเพลงเนาะค่ะเนาะ เพิ่นพากันเปิดวงดนตรีหมอลำซิ่งเนาะจ้า ป้าอ้อยก็เลยต้องได้พากย์เอาเนาะจ้า เป็น ตอนช่วงที่ พี่ๆเพิ่นพากันแจกไข่เนาะจ้าเนาะ มาเบิ่งกันเนาะจ้า ป้าอ้อยอาจจะ พากย์บ่สุดเนาะจ้าเนาะ อาจจะตัดออกเพราะมันเสียงเพลง ท่อนท้ายมัน ทั้งคลิปเลยเนาะจ้ะเนาะ ป้าอ้อยก็เลยแบบ เอามาลงให้พี่น้อง FC ทุกคนเบิ่งพอประมาณเนาะจ้ะเนาะ จ้า สำหรับคลิปนี้ป้าอ้อยก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะจ้ะเนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ป้าอ้อยกับเชฟอ้วนหน่อยเด้อจ้า ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ ได้บุญนำกันนะคะทุกคน